วันนี้รู้สึกอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ในฐานะที่เป็น โค้ชวิ่งนะคะ ที่ train ทั้ง ฝรั่งแล้วก็คนไทย นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยในบริบทของการเจ็บเข่านะคะ ในคนไทยกับฝรั่งเนี่ยต่างกัน นะ จะเล่าให้ฟังเลยแล้วกัน เป็นตัวอย่างเคส by เคส ไม่ได้แปลว่ามันครอบคลุมในทุกเคสนะคะ เพียงแต่ว่ารู้สึกว่า เอาคิดว่าโดยทั่วไปนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือ ยกตัวอย่างเช่นนักวิ่งที่อ่อนประสบการณ์นะคะ ของคนไทยนะ ก็ เอาของฝรั่งก่อนแล้วกัน นักวิ่งที่อ่อนประสบการณ์ของฝรั่งเนี่ยนะเขาก็จะประมาณว่าไม่รู้ว่าต้องincrease mileage เท่าไหร่นะคะ ก็คือเพิ่มระยะทางเมื่อไหร่อะไรเงี้ย หรือไม่ก็ออกตัวเร็วไป เริ่มต้นวิ่งแบบ ก็เร็วเลยอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะ ก็จะ ทำให้เขารู้สึกว่าบาดเจ็บได้ โทรศัพท์หลุดมือ อ่ะโอเค ที่นี่คนไทยนะคะ ก็ ถ้าอ่อนประสบการณ์นะ ส่วนใหญ่จะเป็นเพราะว่า กล้ามเนื้อเราอ่ะไม่ถูกใช้งานมาเลยนะคะ คนไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยเดิน เท่าที่เจอเคยเจอนะคะ คนที่ประมาณเดินละเดินเวลา509หรือ1,009อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่า ใช้วินมอเตอร์ไซค์เอา นะคะ ในขณะที่ ฝรั่งเนี่ยนะ เวลาที่เขาเดินเนี่ยเขาก็จะส่วนใหญ่อะเอาจริงๆนะเขาจะไม่ค่อยมีเงินที่จะเดินที่จะอยู่ในเมืองหลวงอะอยู่ในลอนดอนหรืออะไรเงี้ยเขาจะอยู่นอกเมือง เพราะฉะนั้นอะเขาก็จะต้องหนึ่งขึ้นรถไฟมานะคะ รถไฟใหญ่เนี่ยข้ามเมืองมาหนึ่งตลบนะคะ มาถึงลอนดอนต้องเดินลง บันไดไปเพื่อไปรถไฟใต้ดิน เดินขึ้นบันไดไปวันหนึ่งเนี่ยนะคะ ก่อนจะไปถึงที่ทำงานเนี่ยเขาจะเดินไปแล้วประมาณแบบเป็นหลายพันก้าวอ่ะ3,000 5,000 ก้าวประมาณนั้น เพราะฉะนั้นอ่ะวันหนึ่ง19,000เนี่ยไม่เกินจริงนะในขณะที่คนไทยจะมีชีวิตที่สะดวกสบายค่อนข้าง มากกว่าเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดการที่เรามี เคยเดินวันละ ให้509 1,009อย่างเงี้ยนะคะแล้วอยู่ดีๆอยากจะลุกขึ้นมาโดดมาวิ่งเลยอ่ะมันคือการข้ามขั้นนะคะ ข้ามขั้นค่อนข้างเยอะอะนะคะ แถมประเทศเราเป็นประเทศที่แบบโอเคอย่างในเมืองในกรุงอะไรเงี้ยจะค่อนข้างเป็นที่ราบอะนะคะ อาจจะไม่ถึงกับโอ้โหเป็นเนเธอร์แลนด์หรือว่ามาลดีฟอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นที่ราบอะในขณะที่ฝรั่งเนี่ยเขาจะอย่างสมมติในลอนดอนอ่ะเขาก็จะ สร้างถนนเนี่ยตาม terrain นะตามภูมิประเทศอ่ะของเขาอะเขาจะไม่ค่อยแบบมี เขาจะไม่ค่อยราบแรบเรียบเท่าเมืองไทย เพราะฉะนั้นวันหนึ่งอ่ะจะเดินขึ้นเนินลงเนิน ลงรถไฟใต้ดินขึ้นรถขึ้นบันไดอะไรเงี้ย วันหนึ่งเขาใช้กล้ามเนื้อของเขาค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะเราจะเห็นว่าถึงแม้ว่าฝรั่งเอ้ยก็ดูอ้วนนะ ดูแบบไขมันเยอะอะไรเงี้ยทำไมเขาวิ่งได้แถมวิ่งเร็วแบบบางทีแซงเราด้วยนะ คนที่แบบแข็งแรงแข็งแรงเลยวิ่ง pace 5คนอ้วนอะไรเงี้ย เพราะว่าข้างใต้ไขมันน่ะเขามีกล้ามเนื้อซึ่งมันช่วยเยอะมากนะคะกล้ามเนื้อมันช่วยเยอะจริงๆนะโดยพบจากชีวิตอานิสงส์ของชีวิตประจำวันคือการเดินขึ้นเขาลงเขาอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต่างกันไงในขณะที่คนไทยเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างสบายเพราะฉะนั้นถ้าจะลุกขึ้นมา มาวิ่งเลยอ่ะมันดูเป็นการข้ามขั้นถูกไหมคะคือกล้ามเนื้อเรายังไม่พร้อมอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่ให้คำแนะนำ ฝรั่งกับคนไทยเนี่ยก็จะให้ในบริบทที่แตกต่างให้คำแนะนำที่แตกต่างกันไปคืออย่างคนไทยอย่างเงี้ยนะคะก็จะบอกว่าโอเคถ้าเป็นมนุษย์ออฟฟิศเงี้ยวันนึงเดินประมาณ 1,900 เงี้ย ก็ไปเดินให้ได้เดินเร็วให้ได้เดินแบบมี purpose ให้ได้วันละ5กิโลติดต่อกันทุกวันให้ได้ก่อน นะคะ5กิโลนี่มันไม่กี่พันก้าวเลยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราได้อย่างนั้นแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยนะคะอย่างน้อยอ่ะเรามี endurance ในระดับหนึ่งนะคะเรามีความแข็งแรงมีความฟิตในระดับหนึ่งนะคะไม่ใช่เดินเอ้ยเฉยอะไรเงี้ยเดินให้ได้วันละ5กิโลทุกวันแล้วถึงจะมาคิดว่าเราจะเริ่มวิ่งนะคะไม่ใช่มาถึงแล้วอยากจะวิ่ง5กิโลเลยโดยที่เดิมเนี่ยเราไม่เคยที่จะวิ่งมาก่อน ทีนี้เนี่ยพูดถึงบริบทของ การก้าวเท้าบ้างนะคะคือด้วยความที่ว่าเราไม่ค่อยที่จะเดินเพราะฉะนั้นอะเวลาที่เราเริ่มต้นมาขยับเนี่ยเราจะ movement ของเราก็คือเป็นอีกขั้นหนึ่งอะของเดิมถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอะการที่เราเป็นมนุษย์นั่งแปะเนี่ยถ้าเราลุกขึ้นมาวิ่งเนี่ยการวิ่งของเราอะจะมีลักษณะคล้ายๆกับ การเดินอะนะคะเพราะฉะนั้นพ้นหนึ่งเลยเราก้นตายนะการ ไม่มีทางเลยที่ก้นจะไม่ตายถ้าเราเป็นคนที่ว่า นั่งแบบทั้งวันติดต่อกันได้เป็นหลายๆชั่วโมงอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยผลักไปที่เราจะต้อง เราจะมีการวิ่งที่คล้ายการเดินนั่นก็คือก้าวขาไปข้างหน้าแล้วแปะ นึกออกไหม เวลาแปะเนี่ยมันจะมีการเป็นการบดขยี้น้ำหนักตัวเราเนี่ยลงไปที่เท้าข้างนั้นนะคะแล้วเราจะไม่ค่อยลงทุนออกแรงในการดันพื้นเพื่อที่จะให้ตัวเราเนี่ยพุ่งไปข้างหน้า นะคะแต่เราจะ แปะแล้วคือการจบกันน่ะนึกออกไหมแล้วเราก็ เหมือนคือลากพื้น ลากตามพื้นไปอ่ะนะคะอย่างนั้นนะแล้วก็ก้าวขาอีกข้างนึงแล้วก็เป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นก้าวจะค่อนข้างสั้น นะคะสั้นแล้วก็ไม่มีการเปิดสะโพกไม่มีการดันพื้นไปข้างหลังใช้แฮมสตริงนึกออกปะแล้วก็เพื่อที่จะให้ตัวพุ่งไปข้างหน้ามันจะไม่มีตรงนั้นเกิดขึ้นอ่ะเราจะวิ่งเหมือนกับเป็นการวิ่งครึ่งวงจรอ่ะนึกออกปะวางเท้าไป แล้วก็เพราะฉะนั้นไอ้ตรงวางเท้าอ่ะมัน เป็นการบดขยี้เข่าเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราวางเท้าไปน้ำหนักตัวการแรงกระทบมันอยู่นั้นมันไม่ใช่การเปลี่ยนผ่าน แล้วเป็นวงในการวิ่ง นึกออกไหมนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือข้อแตกต่างนะถ้าเกิดว่าเราเอาวงจรของการเดิน มาวิ่งเนี่ยนะคะเราจะได้รับผลกระทบตรงนั้นค่อนข้างเยอะนะก็เลยคิดว่านักวิ่งที่จะเฉพาะอย่างยิ่งนักวิ่งที่ เริ่มต้นใหม่มือใหม่อะนะคะของคนไทยเนี่ยก็มักจะ มาวิ่งด้วยการใช้การเดินในการวิ่ง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเรา ยอมที่จะลดระยะ วิ่งแค่วันละ1กิโล2กิโลก็ได้อะแต่เป็นการวิ่งที่ครบวงจรนั่นก็คือ วางเท้าแล้วโฟกัสการดันพื้นไปข้างหลังเปิดสะโพก ให้มันเป็นวงจรการวิ่งอะนะคะวางเท้าปุ๊บไม่แช่เท้า เนื้อดันพื้นไปข้างหลังแล้วก็ แทงเข่ามาข้างหน้าวางเท้าลงช่วงแทงเข่าเราไม่ต้องใช้ แรงอะไรเยอะด้วยซ้ำไปคือ fall ไปตัวให้มันตกไปตามแรงดึงดูดของโลกอะนะคะเพราะฉะนั้นเรามาออกแรงจริงๆอะคือการ วางพื้นไปแล้ววางเท้าไปบนพื้นไปแล้วแล้วดันเท้าไปข้างหลังเปิดสะโพกใช้ hamstring ใช้ข้างหลังให้เยอะพอเราใช้ hamstring เยอะๆขา ใช้ ต้นขาด้านหลังเยอะๆอะไรเงี้ยนะเราก็ใช้ก้นเราค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นน่ะก้นมันก็จะเริ่มไม่ตายแรงเราจะเริ่มมาแต่มันเหมือนกับเป็นการ weight ในช่วงแรกๆที่เราใช้ weight หนักไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นน่ะเราวิ่งอ่ะวิ่งแค่กิโลนึงก็ได้2กิโลก็ได้แต่เน้นตรงเนี้ยเน้นให้ได้แล้วการวิ่งของเรามันจะดีขึ้นไปเยอะเลยนะคะไม่ต้องไปวิ่งแบบแล้วถ้าเราต้องการที่จะโซน2หรือเก็บระยะอะไรเงี้ยเดินเอาเดินเร็วเอา นะคะแล้วเอาวัน2วัน3วันเนี่ยในการฝึกการวิ่งเงี้ยแล้วเราค่อยๆเพิ่มระยะไปไม่ต้องอายที่จะต้องแบบเอ้ยฉันเป็นคนวิ่งไม่ถึง10กิโลแล้ววิ่งแค่1กิโล2กิโลไม่ต้องอายเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่นะคะความฟิตมันมาแน่จริงๆนะคะถ้าเราจะเพิ่ม endurance ไปเดินเร็ว นะดีกว่าการมันนั่งแบบ วิ่งวิ่งอยู่กับที่เหมือนเป็นวิ่งอยู่กับที่กระแทกเข่าไปเรื่อยๆอะนะมันดีกว่าอันนี้โค้ชคิดนะในไปวิธีของโค้ชคนอื่นอาจจะมีข้อคิดเห็นที่แตกต่างกันไปก็ได้แต่รู้สึกว่าอันนี้มันไปตามสรีระธรรมชาติของมนุษย์ ที่ดีที่สุดแล้วอะเพราะเวลาเราไปอ่าน article ของฝรั่งเนี้ยการที่เขาเจ็บ ข้อเข่าอะไรเงี้ยส่วนใหญ่อะเพราะเขาอาจจะโอเคกล้ามเนื้ออาจจะแข็งแรงไม่เท่าแต่นั่นคือเขาอาจจะเป็นนักวิ่ง ultra นักวิ่งที่แบบเกินระยะเพิ่มระยะมากเกินไปหรืออะไรก็ตามแต่อะไรเงี้ยมันคนละบริบทอะ ของคนไทยที่เพิ่งมาเริ่มวิ่งอะนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นอะเราทำตรงนี้ให้ได้ก่อนดีกว่านะคะโค้ชว่างั้นนะคะ